สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนพี่น้อง partner ร้านถูกดีนะคะ วันนี้ตามคำสัญญาอีกตามคำสัญญาก็คือ จะมาบอกว่าหลังจากที่ คิว ไอ เข้าร้านนะคะ จะมีการได้สำรวจร้านเนาะสำรวจสต็อกสินค้าเสร็จแล้วนะคะ จะมาบอกทุกคนว่าผลออกมาเป็นยังไงนะคะ อันนี้เลย สำหรับคะแนนนะคะที่ คิว ไอ ให้สำหรับร้านใจจ้าพาณิชย์ในรอบนี้นะคะจำไม่ได้แล้วว่ารอบที่เท่าไหร่ คิว ไอ เข้าเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สิบแปด เดือน แปด ปี หก สองห้าหกหก นะคะ คะแนนที่ใจได้เลยก็คือนี่เลยนะคะ คะแนน เก้าสิบหก คะแนนนะคะ น้องๆ คิว ไอ น่ารักกันทุกคนเลย แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะ ก็จะมีผลทำลายสินค้าหมดอายุนะคะ เมื่อวานทำลายสินค้าหมดอายุไปเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้อ่าใจก็มีเก็บสต็อกออกหมายถึงว่าสินค้าหมดอายุนะคะ เก็บสต็อกออกมาไว้ตรงจุดทำลายเนาะ แล้วก็มีน้องๆนะคะ ตรวจเจอในตัวชั้นวางนะคะ ก็มีบางอย่างเนาะ รวมๆสินค้าอ่าที่ทำลายสินค้าไปเมื่อวานเนาะ รวมยอดจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดเก้าสี่ บาทค่ะ อันนี้เป็น สรุปนะคะ สรุปการ รายงานสรุปการทำลายสินค้านะคะ ก็จะเป็นเท่านี้เลยยอด หนึ่งเจ็ดหกสามจุดเก้าสี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสามจุดเก้าสี่ นะคะ ก็ถามว่าเยอะไหม ไม่เยอะนะ <laughs> ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าที่ที่ใจบอกว่าไม่เยอะแล้วก็เราไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ ในส่วนของการทำลายสินค้า เพราะมันเป็นสินค้าที่ เราขายไม่ได้ แล้วก็มีการหมดอายุไปนะคะ ก็จะต้อง คิว ไอ ก็จะเก็บออกแล้วก็ทำลายให้เราแบบนี้ทุกๆ ครั้งที่มีการเข้ามานับสต็อกสินค้านะคะ และ และนี่เลยสำหรับ สำหรับตัวเลขที่มีดราม่าเยอะมากนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ข่าวเยอะมากๆข่าวออกมาเยอะมากๆในเรื่องของ คิว ไอ ตัวนับสต็อกแล้วมีการปรับนู่นนี่นั่นนะคะ ต้องแจ้งทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าห้ามนะคะ ห้ามดราม่าคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นผลของร้านใจจ้าพาณิชย์ที่ใจคุมสต็อกดูแลสต็อกแล้วก็จัดการสินค้าเองนะคะ จะไม่มีการดราม่าเด็ดขาด เพราะว่า อันนี้มันเป็นผลที่ใจทำ สำหรับร้านของใจเองจะไม่เกี่ยวกับร้านอื่นๆนะคะ แต่ก็อยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่า อ่ะอันเนี้ยคือก็ก็ยังมีร้านที่สามารถคุมสต็อกได้ถึงสต็อกจะ มีการปรับบ้างนิดหน่อยหรือบางร้านนะคะ ก็จะไม่มีการปรับเลย อันนี้เป็นรายงานสรุปผลต่างตรวจ สรุปรายงานผลต่างการตรวจนับสต็อกสินค้าของร้านใจจ้าพาณิชย์นะคะ วันที่ สิบแปด เดือน แปด สองห้าหกหก เลขที่ออกคือ ต้องทำแบบดนตรีแบบมันๆเนี่ย เลขที่ออกนะคะก็คือยอด สองร้อยสิบหกจุดเก้าแปด บาทนะคะ อันนี้ ทีนี้ ทำไมถึงเป็นยอดนี้นะคะ ใจรู้อยู่ว่าสินค้าที่มันหายน่ะคืออะไร สินค้าที่มันหายก็คือเป็นถุงหิ้วนะคะ ที่ใจเอาออกไปใช้ หมายถึงใจเอาสินค้าประเภทของถุงหิ้วนะคะ ไปใช้ในร้านไปใส่ของให้ลูกค้า โดยที่ไม่ได้สแกน เออ อันนี้คือสินค้าที่หายนะ ที่โดนปรับไปสองร้อยนะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่ใจเอาไปใช้เอง ที่ใจเอาไปใช้เอง แล้วก็เป็นสินค้าที่เราเอาไปกินแล้วก็เอาไปใช้ยอดเท่านี้ นอกจากนอกเหนือจากนั้นก็คือไม่มีการหายนะคะ คือไม่โดนปรับเพราะว่าสำหรับจำนวนสินค้าที่ขาดนะคะก็คือ สี่สิบเก้า รายการเกิน สามสิบเจ็ด รายการ นี่ อันนี้คือผลออกมาแล้วนะคะ รู้สึกร้อนจังเลย ผลออกมาแล้วนะคะว่ายอดถูกปรับรอบนี้ สองร้อยสิบหก บาทจุดเก้าสิบแปด สตางค์นะคะ ซึ่งจำนวนนี้คือเรารู้อยู่แล้วว่าสินค้าอะไรที่มันหายไป เพราะว่าเราหยิบไปใช้เอง หลายๆร้านนะคะ ที่เขาทำแล้วเขามีปัญหา อันนี้ใจไม่แน่ใจว่าเขาบริหารจัดการสต็อกเขายังไงนะคะ แต่ว่าเมื่อวานนี้น้องๆทีม คิว ไอ น่ารักมากๆเลยนะคะ บอกว่าอ่าเข้ามาร้านนี้คือชอบมากๆเลย คือบอกว่าอ่านับสต็อกง่ายนะคะ เพราะว่าใจจัดสินค้าเป็นหมวดหมู่เอาไว้ให้แล้ว คือน้องเข้ามาปุ๊บก็คือแบบสแกนนับนับนับเสร็จ เมื่อวานนี้ใช้เวลาในการนับสต็อกแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ คือน้องทำงานได้เร็วมากๆเลย ก็ก็ถือว่าแบบโอเค เป็นเป็นผลที่น่าพอใจมากๆ แล้วก็อย่างน้อยนะคะสองร้อยบาทเนี่ยใจคำนวณมาระยะเวลาสามเดือนเนาะก็แค่เดือนละแค่ไม่กี่บาทเองนะคะ ที่สินค้ามันโดนปรับ ก็ถือว่าเป็นยอดที่เรายอมรับได้นะคะ มันไม่ มันไม่ได้เกิดปัญหาจนแบบว่าต้องปรับถึงหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกับร้านอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นผล คิว ไอ รอบนี้เป็นผลที่น่าพอใจมากๆนะคะ แล้วก็มีการสำรวจความพึงพอใจเนาะระหว่าง partner กับ คิว ไอ นะคะ อันนี้ใจก็ตอบประกาศไปแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ จนจบคลิปคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคะ ยังไงก็มาลุ้นตัวเลขด้วยกันนะคะ เผื่องวดนี้จะเอาไปซื้อลอตเตอรี่ <laughs> เล่นๆค่ะขำๆ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ